วิธีการเอาแบบทดสอบนะครับหลายๆแบบนะครับ มาอยู่ในแบบทดสอบเดียวกันนะครับ ก็ เริ่มดังนี้นะครับ เราก็ทำแบบเปิดแบบทดสอบก่อนนะครับ ขึ้นมา สมมติว่าผมเปิดแบบทดสอบไปนะครับ ชื่อ นะครับ ตั้งไปมั่วๆก่อนนะครับ พอตั้งแบบทดสอบขึ้นมาแล้วเนี่ย เราก็สามารถเอาแบบทดสอบเนี่ย ต่างๆนะครับ เข้ามาทำได้เลยครับ เช่น ข้อสอบกขคงนะครับ ถามว่า1บวก1เท่ากับเท่าไหร่นะครับ 1 2 3 4นะครับคำตอบที่ถูกก็คือ2ครับ คือเราสามารถเอาเป็นรูปภาพก็ได้นะครับ กดตรงนี้ นะครับ ก็เพิ่มรูปภาพขึ้นมา สามารถทำเป็นช้อยเป็นรูปภาพก็ได้นะครับ อันนี้กคงนะครับ สมมติว่าเป็นอัตนัยนะครับ1บวก1เท่ากับเท่าไหร่ครับ ข้อนี้1คะแนน นะครับ ก็เป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ ประเภทคำถามนะครับ ก็มีปรนัย อัตนัย ส่วนมีอันหนึ่งครับ เป็นโยงเส้น ครับ ก็เขียนโจทย์ไปครับ นี่ก็คือวิธีการทำ ข้อสอบหลายๆแบบในชุดเดียวกันนะครับ จงเลือกนะครับ ก็ตั้งโจทย์ก่อน2บวก2เท่ากับ5บวก5เท่ากับเท่าไหร่นะครับ ข้อละ1คะแนน ตรงนี้ก็เป็น อันนี้เป็น1 2เห็นไหมครับ ก็เป็นโจทย์ A B ก็อาจจะเป็นเฉลยครับ เป็น10 A เป็น10 B เป็น4นะครับ5บวก5ตรงนี้ครับ2ตรงนี้ จับคู่กับ A นะครับ ข้างบนก็ต้องจับคู่กับ B อะไรแบบนี้ครับ นี่เราก็จะได้ คำถามหลายๆแบบในชุดเดียวกันนะครับ คราวนี้จะลองทดสอบดูนะครับ เห็นไหมครับ มี1บวก1เท่ากับเท่าไหร่ เห็นไหมครับ อันนี้อัตนัย ส่วนผมตอบ2ไปแล้วกัน อันนี้ก็เป็นโยงเส้น เห็นไหมครับ ก็กด Enter ก็จะมีอัตนัยอยู่1ข้อนะครับ ต้องรอให้อาจารย์เฉลยนะครับ